หมาล่าคาเฟ่ episode ที่ 24 ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ถังถังกับผมนะครับ ก็มากันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ จริงๆต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นพื้นที่ชายขอบนนทบุรีนะครับ คืออยู่ไปปลายของนนทบุรีแล้วนะครับ เรียกว่าเกือบจะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งอยู่ละ ซึ่งก็การเดินทางก็อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงไม่มากเท่าไหร่กำลังดีนะครับ แต่ว่ามาแล้วบรรยากาศบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ ประทับใจในสถานที่มากๆครับ ที่นี่นะครับเขามีชื่อว่า La Lolly Cafe ครับ ชื่อเก๋มากเลยนะครับ เป็นที่ที่เรียกว่าสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเต็มที่มากๆนะครับ อยู่แล้วเนี่ยสบายตาสบายใจสบายหูด้วยนะครับ สบายอารมณ์อีกต่างหาก บรรยากาศดีลมมันพัดมาแล้วก็ สงบ ไม่วุ่นวายนะครับ มันดูแล้วพักใจพักอารมณ์มากเลยครับ ผมชอบมากๆเลยครับ ที่ La Lolly Cafe เนี่ยนะครับ คุณเจ้าของเขาเป็นคนที่รักสุนัขเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็เลยเลือกดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ รวมถึงต้อนรับลูกค้าด้วยนะครับ ก็เป็นกันเองมากๆนะครับ คุยด้วยสนุกแล้วก็ สามารถที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่หรือว่าเกี่ยวกับสุนัขต่างๆได้ด้วยนะครับ ที่น่ารักสุดเนี่ยก็คือว่าเขามีน้องหมาที่เป็นของเขาเองเนี่ยมาอยู่ที่ร้านแล้วก็สามารถที่จะให้มาเป็นเพื่อนกับสี่ขาของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งคราวนี้ถังๆก็เลยได้เพื่อนใหม่ถึง2ตัวด้วยกันนะครับ ชื่อ La Loli Cafe เนี่ยนะครับมาจาก บุคลิกของสี่ขาสัตว์เลี้ยงของเจ้าของที่นี่นั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันมาจากคำว่าLive Love Laugh นะครับเอ๊ะไม่ใช่ผมต้องเรียงผิดนะต้องไล่ลำดับใหม่ว่าเป็น Laugh Love Live นะครับตามชื่อนะครับ La Loli นะครับ Laugh Love Live จะเป็นตัวย่อนะครับซึ่งเป็นบุคลิกของสัตว์เลี้ยงของเจ้าของที่นี่นะครับซึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเป็น
ไปเขี่ยน้อง
พันธุ์ไซบีเรียนนะครับชื่อว่าโนเอลส์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ไปเล่น ไม่ต้องชวนเล่น ยังไม่ต้องชวน
แล้วเขาก็ยังมีเป็นปอมอีก2ตัวนะครับชื่อชาแนลกับชื่อโคโค่นะครับโคโค่ชาแนล
น้องตกใจ
นะครับ ซึ่งวันนี้ถังก็ได้เจอ น้องโนเอลส์เนี่ยกับน้อง ชาแนลนะครับ
9 ขวบ
สองตัวซึ่งทำให้ถังเนี่ยก็
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะครับ
มีโอกาสได้
ไซบีเรียนค่ะ
ไซบีเรียนนะครับ
เจอกับเพื่อนใหม่ซึ่งก็ดีนะครับเป็นเรื่องที่ถังเนี่ยต้องพยายามเรียนรู้ในการที่จะเข้าสังคมของสีขาด้วยกัน
ขาวหมดเลย
เดี๋ยวก่อน
อยู่นะครับ
ต้องค่อยๆเล่นกับน้องนะน้องตัวเล็กกว่าเรา
และอีกสองตัวเป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็นปอมค่ะ
อ๋อโหเขาก็อยู่กับปอมได้นะแสดงว่าเขาก็ชอบหมาเล็ก
อยู่ได้ 9 ขวบ ต้องไปเล่นกันที่อื่นลูกเล่นกันตรงนี้ไม่ได้ นะเดี๋ยวลงไปเล่นที่อื่นนะ ถ้าเล่นตรงเนี้ย เดี๋ยวทะเลาะกัน
อ๋อใช่
นี่ก็อยากเล่นอย่างเดียวเลย ไม่ดูไซส์เลย
เพื่อนของถังตัวแรกวันนี้นะครับคือโนเอลส์เนี่ยนะครับเห็นเขาว่าเขาอายุประมาณ9ขวบนะครับแต่ว่าก็ดูปากเปียวดูเหมือนกับเป็น หมาวัยรุ่นเลยนะแต่ว่าก็จริงๆแล้วก็อายุตั้ง9ขวบแล้วแล้วเขาก็ค่อนข้างจะขี้เล่นกับสุนัขด้วยกันแล้วก็ใจดีกับสุนัขด้วยกันนะครับมีการหยอกมีการ เหมือนกับตะปบเรียกแล้วก็เห่าเล่นอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ถังๆเนี่ยครับ กล้ามากขึ้นกับหมาที่เป็นทรงที่แบบตัวใหญ่ขนฟูๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าไปในครั้งก่อนๆนะแล้วว่าทางมีปัญหาในการเข้าสังคมกับหมาประเภททรงที่เป็น คล้ายๆบางแก้วนะครับซึ่งจริงๆทรงเนี้ยก็ใกล้ๆเคียงกับบางแก้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า คราวนี้ถังเขาก็โอเคนะครับไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ต่อต้านอะไรแล้วก็ยอมเล่นด้วยนะครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าดีใจที่ถังสามารถผ่าน ตรงนั้นไปได้อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ บรรยากาศที่นี่นะครับธรรมชาติสุดๆสูดอากาศดีๆเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยนะครับถังถังเองก็ชอบที่นี่มากครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะใช้จมูกในการสูดดมกลิ่นต่างๆเต็มไปหมดนะครับขนาดให้นั่งอยู่บนเก้าอี้เฉยๆเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าพยายามที่จะ ฟิตฟึดเขาเรียกว่าอะไรจมูกมันจะแบบฟึดดมกลิ่นพอลงดินก็อยากจะเดินดมไปทั่วไปหมดเลยครับคือมันเป็นสัญชาตญาณขออภัยเป็นสัญชาตญาณของถังๆนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นทุกตัวก็ได้ที่จะชอบใช้จมูกเนี่ยตามหากลิ่นตลอดเวลาเลยซึ่งเรียกว่าเป็นอาการสำรวจโลกของถังๆนะครับ ก็ถังๆก็ชอบมากนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กสี่ขานะครับซึ่งก็สามารถปล่อยสายจูงได้ครับก็ดีครับทำให้ถังๆมีโอกาสได้ลองหลุดจากสายจูงเวลาอยู่ข้างนอกบ้างนะครับแล้วก็ ทำให้ถังๆเนี่ย ได้ลองได้เจอเพื่อนได้อยู่กับตัวเองแบบที่ไม่มีสายจูงในโซนที่ เรียกว่าเป็นโซนปิดเรียบร้อยนะครับเป็นเหมือนเพลย์กราวด์ของเด็กครับอันนี้เป็นของเด็กสี่ขาซึ่งผมก็ชอบมากๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องของความสุขเนี่ยมันหากันได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราให้โอกาสกับตัวเองได้ลองมองหาความสุขรอบๆตัวนะครับ คือบางคนเนี่ยก็พยายามตามหาความสุข ทั้งๆที่ ตัวเองนั้นใช้ชีวิตแบบว่าเคร่งเครียดจริงจังตลอดเวลาทำให้โอกาสที่จะตามหาความสุขให้เจอเนี่ยมันก็ลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ การมองไปรอบๆตัวเองว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่มีความสุข แล้วปรับมันเข้ามาให้หาตัวเองมันน่าจะ ค่อนข้างจะง่ายทำให้ ชีวิตเราซึมซับความสุขได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า ความเคร่งเครียดตลอดเวลา จนมากเกินไปเนี่ยมันเหมือนกำแพงหนาๆระหว่างเรากับความสุข ที่จะ เติมเต็มให้กับตัวเองนะครับ มองอะไรก็จริงจังไปหมด มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เป็นเหมือนขวากหนาม ที่ เว้นระยะห่างของเรากับความสุขออกไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องลองผ่อนคลายตัวเองดู นะครับความจริงจังมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละครับแต่ว่าอาจจะต้องมีระดับแล้วก็มีระยะเวลาของมันมีผ่อนสั้นผ่อนยาวให้มัน เหมาะสมมันจะได้หาความสุขได้นะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากถังถังนะครับถังถังเนี่ยก็ เหมือนสอนอะไรให้กับผมหลายๆอย่าง ในเรื่องที่ หาความสุขง่ายๆให้กับตัวเองรู้จักที่จะ ปล่อยวางและลืมในเรื่องบางเรื่องไปอย่างง่ายๆที่ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรมากนะครับ เจอกับความสุขรอบๆตัวง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเคร่งเครียดตลอดเวลาไม่ต้องจริงจังกับทุกอย่างตลอดเวลา พวกนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เราเห็นจากถังถัง ถ้าจะว่าไปก็คือน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็คือว่าบางครั้งหมาก็อาจจะสอนอะไรเราได้เหมือนกันนะครับ เวลาของคนเราในโลกใบนี้นะครับมันก็มีไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเวลาของแต่ละคนนะมันสั้นมันยาวเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีโอกาสหาความสุข ก็รีบๆหาตักตวงใส่ตัวให้มากที่สุดครับโดยเฉพาะความสุขที่มันเกิดขึ้นง่ายๆหาง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะคือปล่อยใจให้มันสบายนะครับ ง่ายๆกับชีวิตมองมุมรอบๆตัวต่างๆมันก็คงมีหลายมุมที่มันมีเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้ให้เราสุขได้เสมอนะครับเพียงแต่เราเริ่มจะสังเกตมองมันเท่านั้นแหละครับ เรามาพูดกันเรื่องของที่ลาโลรี่คาเฟ่กันต่อดีกว่านะครับ จริงๆที่นี่เนี่ยนะครับเป็นที่ที่มีบรรยากาศดีอากาศดีบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเขามีบริการทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมด้วยนะครับเขาเน้นเหมือนกับเป็นลักษณะของการทำเป็นที่สำหรับให้ น้องหมาเนี่ยได้มาเล่นกันมีทั้งส่วนที่เป็นเพกาวของเขานะครับที่สามารถปล่อยสายจูงได้นะครับส่วนด้านนอกเนี่ยเราสามารถไปได้ทุกที่แต่ว่าคงต้องมีสายจูงเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่มีรั้วถ้าเกิดน้องหมาหลุดแล้วบางทีอาจจะวิ่งเลยทุ่งนาไปไกลนะครับเพราะรอบๆเนี่ยเป็นทุ่งนาก็จะตามกันลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้องอยู่ในสายจูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับถ้าน้องหมาตัวไหนที่ชอบน้ำก็อาจจะต้องระวังผมไม่แน่ใจว่าน้ำ ลงได้ไหมแต่ผมเห็นป้ายว่าเขาให้ระวังว่าน้ำมันมีปลิงมีอะไรพวกนี้นะครับถ้าคนลงก็คงจะลำบากสุนัขก็ควรจะต้องมี ชูชีพอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเรื่องของ สถานที่วิ่งเล่นนะครับมันติดถนนใหญ่ถ้าสุนัขไม่ได้ใส่สายจูงแล้วมันวิ่งหลุดเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าน่าจะมีสายจูงจนกว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเพลย์กราวด์นะครับค่อยปลดสายจูงนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับโทรสอบถามนะครับ 065-645-9947 065-645-9947 น่าจะบอกถูกเนาะก็ลองโทรไปก่อนว่า มีบริการอะไรเพิ่มเติมไหมมี วันไหนที่ควรมารู้สึกเขาจะหยุดทุกวันอังคารนะครับแล้วก็วันอื่นเนี่ยมาได้เขาบอกว่าช่วงเย็นๆอากาศดีมากเสาร์อาทิตย์นี่ก็มีเพื่อนสี่ขามาค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับทำให้สามารถมีสังคมที่ดีได้ ก็ลองโทรถามกันดูนะครับ ที่นี่นะครับก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาอยู่แถบชานเมืองของจังหวัดนนทบุรีอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว ถ้ามาเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็ยังแนะนำอยู่นะครับ ว่าลมน่าจะดีมากๆนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ หมาล่าคาเฟ่ใน EP ที่ 24 ก็ได้แนะนำเรื่องของ สถานที่นะครับ คือลาโลลี่คาเฟ่ไปเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็เหลือแต่เรื่องส่วนตัวของถังแล้วที่ยังจะต้องขอกำลังใจ ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่างๆนะครับ ให้หัวใจให้ดอกไม้อะไรก็ได้ในช่องทางต่างๆเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่างๆด้วยนะครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ จะติจะชมอะไรก็ยินดีครับ พิมพ์มาบอกกันได้เลย เล่ากันบอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนบนโลกใบนี้นะครับ เจอกันครั้งหน้าครับผม